ณขณะนี้อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะจากหลากหลายช่องทางค่ะที่ทางเพจกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนั่นก็คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะก็มีจำนวนหลายร้อยรายด้วยกันและขณะเดียวกันนะคะอัปเดตของผู้เสียชีวิตนะคะทั้งหมด
ใช่ค่ะ
11 ราย ซึ่ง 9 รายเนี่ยได้ดำเนินการในการ ทำพิธีทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อย
ประกอบพิธีใช่ค่ะ
และยังมีอีก 2 รายนะคะอยู่ในกระบวนการของการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนั่นเองค่ะและขณะเดียวกันอย่างที่เราบอกว่ามูลค่าความเสียหาย
ใช่แล้วค่ะ
48 ล้านบาทเนี่ยพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาและน้ำใจที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เป็นเสียงจากพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศค่ะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับจิตอาสาในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกณขณะนี้ด้วยค่ะมาดูในส่วนของความเสียหายนะคะอัปเดตข้อมูลวันนี้นะคะซึ่งผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมดจำนวน
ค่ะ
681 ครัวเรือนด้วยกันค่ะและอย่างที่บอกไปนะคะผู้เสียชีวิตณขณะนี้ 11 รายค่ะรอพิสูจน์อัตลักษณ์อีก 2 รายบาดเจ็บเอ็ดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก 11 รายค่ะบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวน 681 หลังสำรวจความเสียหายแล้ว 357 หลังค่ะโรงเรียนจำนวน 3 แห่งด้วยกันรวมไปถึงรถจักรยานยนต์จำนวน 25 คันรถยนต์จำนวน 39 คันรถ 6 ล้อนะคะคูโบต้าจำนวน 1 คันแล้วก็รวมไปถึงทรัพย์สินเสียหายอีกมากมายทีเดียวค่ะขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของพื้นที่ค่ะ ไม่เพียงแค่หน่วยงานด้านการปกครองหรือว่าทางสอบต.เองหรือหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่จังหวัดค่ะส่วนหนึ่งค่ะการดูคุณภาพของอากาศน้ำแล้วก็ดินในพื้นที่นะคะทางด้านสสจ.จังหวัดนราธิวาสเองนะคะก็มีเจ้าหน้าที่บูรณาการในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำนะคะคุณภาพอากาศถือว่าในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกณตอนนี้นะคะโดยเฉพาะในตลาดเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีฝนตกลงมาแต่ในส่วนของน้ำนะคะก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยรอบที่ได้รับผลกระทบนะคะไม่ควรใช้น้ำในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของน้ำที่จะสามารถบริโภคได้ก็เป็นในพื้นที่ของโรงเรียนนะคะแล้วก็อบต.และขณะเดียวกันก็อยากจะให้ผู้มีจิตศรัทธานะคะได้ร่วมบริจาคเป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของนายแพทย์สสจเขาได้พูดถึงการดูแลทางด้านจิตใจแล้วก็ด้านร่างกายรวมถึงคุณภาพต่างๆด้วยนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายแพทย์สสจนราธิวาสกันค่ะ
ค่ะ
ระยะแรกเนี่ยดูแลเรื่องของการเจ็บป่วยทางกายนะครับ อันนี้เราระดมแพทย์จาก 13 อำเภอ ระดมรถ พยาบาลมาดูแลระดมทีมมา ในคืนนั้นเนี่ยก็มีการผ่าตัดนะครับ มีการดูแลจนกระทั่งสถานการณ์เข้าสู่ภาวะที่ควบคุมได้ครับ พอหลังจากนั้นเราเริ่มมาดูแลในส่วนของ การออกสุขภาพจิต สุขภาพจิตจะเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเพราะเราคิดว่ามันเกิดจากการสูญเสียคนที่เขารักเกิดจากการสูญเสียทรัพย์สินเกิดจากความไม่มั่นคงในหลายๆเรื่องนะครับจะเกิดมีความเครียดเราใช้ทีมเรียกว่าทีมเยียวยาจิตใจหรือภาษาอังกฤษที่เรารู้จักกันดีในคำว่า MCAT นี้มาจากทีมทั้งระดมทั้ง 13 อำเภอวันละ 40 คนนะครับแล้วได้รับความร่วมมือจากกรมสุขภาพจิตด้วยนะครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล จิตเวชของ สงขลาราชนครินทร์แล้วก็ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตได้การสนับสนุนมาลงช่วยดูแลตรงนี้
ค่ะขณะที่ทางด้านนายปรีชานวลน้อยนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวว่าจังหวัดนราธิวาสนะคะมีการจัดเก็บข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบนะคะเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่บริเวณตลาดมูโนะนะคะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสให้มีความสมบูรณ์ที่สุดค่ะนับตั้งแต่วันเกิดเหตุนั่นก็คือวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการจัดเก็บแต่ข้อมูลใช้ไม่ได้ 100% ค่ะวันนี้นะคะก็ได้มีการจัดทีมงานนะคะที่เกี่ยวข้องประมาณ60ขออภัยค่ะ 80 คนนะคะ ให้ลงสำรวจพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งสำรวจข้อมูลรายครัวเรือนนะคะ โดยแบ่งสำรวจเป็นโซนเพื่อสำรวจสถานที่พักพิง บ้านเสียหาย กลุ่มเปราะบางนะคะ เพื่อนำข้อมูลให้ทุกภาคส่วนที่ต้องให้ความช่วยเหลือโดยตรงกับความต้องการของผู้ประสบภัยค่ะ ขณะที่เรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายไม่มากนะคะ ทางทีมงานก็มีอุปกรณ์พร้อมแล้วมีชุดทหารช่าง 4 ชุดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งภายในวันนี้อย่างที่บอกไปว่าในส่วนของไข่ขาวแล้วก็รอบไข่ขาวเนี่ยจำนวนตามแผนก็คือ 20 หลังคาเรือนก็จะมีการดำเนินการต่อไป ส่วนความเสียหายในโซนของไข่แดงนะคะ ก็ต้องรอเจ้าของบ้านอนุญาตก่อนค่ะ จึงจะเข้าไปช่วยเหลือต่อไปได้นั่นเองค่ะ